อะไร
พักหวาดอยู่อะไรอ่ะ ตัวอะไรมัน
ร้อนจังเลย
คนรถรอ ตอนนี้คนรถรอมันรอมันจนหลับแล้ว
อ๋อหลับไปแล้ว
เนี่ยถ้าหลับอย่างนี้แล้วปวดหัว เมื่อกี้เนี่ยพอหลับอย่างนี้ไงถึงเมารถอ่ะ
เหรอ
คิดว่าจะอยู่ร้านอาหารไกลเมื่อกี้แวะกินไม่ใช่ออกแวะซื้อของฝากคิดว่าไกล
เนาะ
ไปหลับเงี้ย
ใช่
พอเอ้าถึง
ถึงแล้ว
ปวดหัวเลยไง
นึกว่าไกลเขาบอกว่า เออ
ไม่ได้ฟังไม่ได้
ฟัง หลับไปก่อน
เพลงไม่ทันจบเลยมั้ง
ใช่
นี่ก็หลับไปนิดนะ
อ่ะไม่ถอดรองเท้าเหรอ
เขาประธานในวันนี้เป็นประธานยืนนะคะ
อะไรนะ
เป็นพระประธานยืนครับเป็นวัดท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ว่า รัชกาลที่ห้าตัดเสวยครับ
จะแก่มันใส่ยากเลยกับกางเกง เออต้องหากางเกงที่มันเข้า ดูแล้วบอสจะได้ดูโต
แบบโบราณจริงเนาะดูกระดานดิ
ประธานในโบสถ์เป็นประธานยืน
ไอ้สองบัตรยังไม่มา
นั่งไหนครับ
นั่งไหนคะ
เออนิมนต์เจ้าอาวาสหน่อยค่ะ
แป๊บเดียวใช่ไหม
เออหลวงพ่อค่ะนิมนต์
ตรงนี้ไหมคะ ด้านบนเลยนะคะหลวงพ่อ โอเคเดี๋ยวด้านบนนะคะตรงชั้นนี้เลยค่ะ
เขาให้ไปตรงโน้นเหรอ
เหลือน้องเกรซน้องปอลงมาน้องปอลงมา
จะมาหลับตรงนี้ได้ไงอ๋อ ไปไหว้พระ
ไหว้พระก่อนนะคะ
เดี๋ยวรอรอศิลปินสองท่าน
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
ของติด ประตูล็อก พี่เบสถามว่าเมื่อเช้าที่ไปวังดูอะไรกัน
อ่าใช่ทำใจให้เย็น
ข้างหลังออกตามมาแล้วไปเอาน้ำไปใส่กัน ขวดน้ำ
เอาชุดไทยมาใส่
ชายง่วงนอนแล้ว ชายจะหลับแล้ว ชายอ่าชายง่วงนอน
อีกครึ่งวัน
เขาอยู่ตรงนี้เหรอ
โบโมเปิดพัดลมที่โม เอาเปิดเปิดได้ไหม น้องแบมถึงไหมลูก ถึงไหมเตี้ยเตี้ยเลยเอาเอาอุ้ยถึงไหมอุ้ย
พี่พลอยพี่พลอย
เออได้ลูกสวยๆได้ลูก
สูงสูง
เอาไว้ลูกมานั่งนี่
พัดลมพัดลมพัดลม
ใช้งานเด็ก ต้องไปถึงนู้นป่ะลูกไปถึงนู้นป่ะ อุ้ย
เราก็ยังนั่งอยู่กับที่นะ
เพราะว่าเราไม่รู้
บอสนั่งหน้าเลยลูก บอสนั่งหน้าเลยลูก
ใช่ตั้งเนี้ยตรงข้างข้าง
ไม่ใช่ให้กระสงไว้ตั้งไว้ข้างกระสง
เดี๋ยวเดี๋ยวเออขาดอยู่สองสองคันรถอะค่ะ
คันรถคือแปดสิบคนถวายพร้อมกัน
ถวายพร้อมกันค่ะ
ถอยพร้อมกันเหรอ บอส
ไปมุ่งหน้ากลับ
บอสหันหน้ามา
รถจะจอดที่ไหนที่เดิม
กำลังเตรียมชุดหยาดน้ำให้นะคะก็บัตรบัตรน้องบอสบัตร
คิดมาที่จะอาจไม่ใช่
น้องตัวนี้น้องปอ
เดี๋ยวพี่ยังไม่เอา
ผมนั่งแล้วไม่ขยับมานาน
นี่กว่าฉันขึ้นมาเนี่ยนะฉันบอกเลยฉันไม่ชอบนั่งหลังด้วย กว่าขึ้นมาแล้ว
ไปหน้าเลย
หาจริงเหรอ
เอาจริงๆเดี๋ยวเขามาครบแล้วค่อยจุดธูป
ได้
เดี๋ยวใกล้ได้ไหมใกล้ธูป
ได้ ไม่ไม่แสลงไม่ร้อง
แล้วคนนี้ชงอ่ะ
เคยเห็นพระประธานนะในประเทศไทยมีพระประธานยืนอยู่สามองค์เท่านั้นแหละที่วัดที่องค์แรกองค์แรกนี่คืออายุตั้งเจ็ดร้อยปี องค์ที่สองอยู่ที่วัดเขาทองอยู่จังหวัดลพบุรี องค์ที่สามอยู่ที่วัดเครือวังนั่นเอง ที่ว่าอยู่ในที่ว่าอยู่ในอุโบสถเป็นพระประธาน กำลังทำอธิษฐานภาพใหม่ นิยมเข้าไป
บอสบอส
<laughs>
พักเต็ม พักเต็มแล้ว
สมัยก่อน
ไม่มองไม่เห็นเลย
ท่านบอกนะ